สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวโมเดล BUGATTI สองคันนี้กันนะครับ แต่ผมจะไม่ได้มารีวิวหมดนะครับ ผมก็จะมารีวิวทีละคันนะครับ ก็คันนี้นะครับผมจะเก็บไว้รีวิว อี พี หน้านะครับ ผมก็จะมารีวิวคันนี้กันก่อนเลย แต่ก่อนที่จะผมจะรีวิวนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เราดูเลยกันนะครับ ซึ่งปกติคันนี้นะครับเขาไม่ได้แถมกล่องมาให้ก็จะมีแต่ตัวโมเดลรถนะครับ เสียงผมอาจจะแปลกไปหน่อยนะครับพอดีผมเจ็บคอ คันนี้นะครับ สามารถเปิดประตูได้เหมือนคันเฟอร์รารี่เลยนะครับนี่ครับ เปิดประตูได้นะครับนี่ สามารถเปิดเปิดกระโปรงหน้าได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังต้องกดตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดเลย นี่ครับตัวเครื่องสวยมาก แล้วก็เปิดสปอยเลอร์ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็คันนี้นะครับ สามารถสตาร์ทได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็สามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยนะครับถ้าถอยหลังแล้วมันก็ปล่อยแล้วมันก็จะวิ่งครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสเกลหนึ่งต่อสามสองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย